ลูกค้าคงไม่อยากเจอปัญหาเหล่านี้ เช่นเม็ดสีที่ไม่เรียบ หรือว่าสีไหล ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาการรับรถล่าช้าขึ้นค่ะ ปัญหาเหล่านี้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะทางศูนย์ Performance Motor สาขาจรัญใช้มาตรฐานเดียวกับ BMW จากเยอรมัน
เรามีความพร้อมในเรื่องของ คนนะครับที่ผ่านการอบรมจาก บี เอ็ม Thailand มาแล้วนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับตัวนี้ของเราได้รับมาตรฐานนะครับทำให้การเกิดฝุ่นละอองนะครับพ่นออกมาแล้วตัวเคลียร์ไหลนะครับหรือการอบและสีไม่แห้งนะครับตัวนี้เราไม่มีแน่นอนนะครับตัวห้องอบสีพื้นนะครับของเราจะเป็นอินฟราเรดนะครับแบบเลื่อนนะครับ เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับก็คือเลื่อนทั้งสี่มุมได้เลยนะครับไม่ต้องมานั่งเข็นนะครับเพราะนั้นเราสามารถอบถ้าเป็นรถที่ทำสีรอบคันนะครับเราสามารถอบในรอบเดียวได้เลยครับ ของเราเนี่ยหนึ่งชิ้นนะครับเราการันตีเวลาในการทำงานอยู่ที่ประมาณสองวันนะครับไม่เกินสามวันนะครับสามชิ้นไม่เกินห้าวันหรือหนึ่งสัปดาห์นะครับขึ้นอยู่ที่แผลของงานด้วยนะครับเป็นหลักอู่สีนะครับสาขาจรัญสนิทวงศ์นะครับเรามีความพร้อมในเรื่องของทั้งคนนะครับที่ได้รับการอบรมแล้วนะครับจาก BMW Thailand นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราสั่งตรงจาก BMW Thailand เป็นหลักทั้งหมดนะครับรับรองไม่มีสีเพี้ยนแน่นอนครับผม
สำหรับลูกค้าที่ต้องการความรวดเร็วในด้านบริการ Body and Paint พวกเราพร้อมแล้วที่จะให้บริการทุกท่านค่ะ